ติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย ทางการของอิหร่านโดยกองกำลัง IRGC ตัดสินใจยิงโจมตีเข้าไป ยังฐานที่มั่นทางการทหารของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง ทั้งที่อิรักนะคะรวมไปถึงกาตาร์โดยเฉพาะที่กาตาร์เป็นฐานตะวันออกกลางของสหรัฐที่มีทหารประจำการมากกว่า 10,000 นายค่ะ แต่ขณะเดียวกันหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะคะในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐก็ประกาศว่า ขณะนี้อิหร่านและอิสราเอลได้มีการเจรจาทำข้อตกลงเพื่อที่จะยุติสงคราม 12 วันเรียบร้อยแล้ว แต่หลังการประกาศของโดนัลด์ทรัมป์ไม่กี่ชั่วโมงอิหร่านค่ะก็เปิดฉากยิงขีปนาวุธโจมตีเข้าไปยังดินแดนของอิสราเอลเพราะบอกว่าที่ผ่านมาอิสราเอลเป็นฝ่ายเปิดฉากทำสงคราม ยิงโจมตีเข้ามาในดินแดนของอิหร่านก่อน เพราะฉะนั้นต้องเผชิญกับการตอบโต้ ซึ่งถ้าเราไปดูในรายละเอียดของข้อตกลงจะพบว่ามีการทำข้อตกลงหยุดยิงกันจริง แต่ภายใต้ข้อตกลงอย่างมีเงื่อนไขมีหนึ่งประเด็นที่ระบุชัดว่า หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดละเมิดข้อตกลงก่อน เท่ากับว่าข้อตกลงนั้นสิ้นสุดทันทีทำให้ณเวลานี้ ทั้งอิหร่านและอิสราเอลเปิดปฏิบัติการตอบโต้กันอย่างรุนแรง โดยกองทัพอิสราเอลเผยว่าอิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีเข้ามาถึง 6 ระลอกในวันที่ 24 มิถุนายน ก็เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ข้อตกลงหยุดยิงตามประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการแถลงออกมา โดยระบุว่าอิสราเอลกับอิหร่านบรรลุข้อตกลงหยุดยิง เพื่อนำไปสู่การจบสงคราม 12 วันโดยสมบูรณ์ แต่แน่นอนนะคะว่าการโจมตีนั้นทำให้มีเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังไปทั่วท้องฟ้า เหนือเมืองท่าไฮฟาของอิสราเอลรวมถึงมีเสียงระเบิดใกล้กับกรุงเทลอาวีฟและในพื้นที่เมืองเบียเชบาทางตอนใต้ของอิสราเอลกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิต4 รายในพื้นที่เบียเชบา อาคารที่อยู่อาศัยและบ้านเรือนเสียหายจำนวนมาก ขณะที่อิสราเอลแคชรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้สั่งการให้กองทัพของอิสราเอลโจมตีเป้าหมายระลอกใหม่ในกรุงเตหะรานของอิหร่าน เพื่อตอบโต้อย่างรุนแรง จากการที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลนับเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ชัดเจน พลจัตวาเอฟฟี่เดฟรินซึ่งเป็นโฆษกกองทัพอิสราเอลได้แถลงว่ากองทัพอิสราเอลยังคงอยู่ในภาวะเฝ้าระวังต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการละเมิดข้อตกลง ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม และยังบอกด้วยว่าปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในเบียเชบา ทางตอนใต้ยังคงดำเนินต่อไป เพราะอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธโจมตีเข้ามาบริเวณที่พักอาศัยของประชาชน